อะไรอ่ะ
เวทีก็ไม่ได้กว้างมึงนี่
มีเท่านี้มึงจะให้กูเดินอะไรนักหนา
เล่นลิเกมักง่ายจริงๆ
250เดินทั้งคืนเลยไงกูอ่ะ
พบกับพระเอกดอกดินนะครับรับบทเพลงพระเอกน้องตัวนะครับ
เฮ้ย นั่นแหละ พาเจ้าสาวของข้านี่ไปส่งตำหนักหรือยัง
ไม่ส่งแล้วพะยะค่ะ
ทุกคนมาเข้าเฝ้าครบหรือยังเนี่ย
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ได้ยังไงวะ เฮ้ย รามิน มินทา รามินหายไปไหนวะ
คือ
มันไม่ได้ลากูนี่ทำไมไม่เข้าเฝ้า
รามิน
มันไปไหน เฝ้า
รามินมาแล้วพระเจ้าค่ะ รามิน
รามิน ทหารข้าดีบางทีกดเหล็กเข้าเฝ้าเป็นเวลากี่โมง
9 โมงตรงพระเจ้าค่ะ
นี่กี่โมงแล้ว
9:15
ครั้งแรกมึงก็มาสาย ครั้งที่สองมึงก็สาย
กระหม่อมฉันมีเหตุผล
เหตุผลก็ไม่สนใจ
บิ๊กรับตังค์
กฎคือกฎ
ขยะไว้ให้พรุ่งนี้บ้างนะ เดี๋ยวหมดนะรู้เปล่า
พรุ่งนี้ก็คงไม่มาแล้วล่ะ
กูห่วงพรุ่งนี้ด้วย
กฎคือกฎ คนทำผิด ก็ต้องลงโทษ ถ้าเป็นเด็กกูถือว่ามันล้อเล่น แต่นี่มึงโตเป็นผู้ใหญ่แล้วกูถือว่ามึงในลองดีกับกูเดมังยีเพราะฉะนั้น มินทา รับคำสั่งแล้วปฏิบัติตามห้ามคัดค้าน จับตัวรามินน้องมึง ไปตัดหัวซะ
พระองค์เจ้าค่ะ สิ้นคำดำรัสพระองค์ก็เดินจากไปนะครับ ดูที่ว่าพี่จะฆ่าน้องได้หรือไม่
ฟังคำบ่งชี้ บังทัด ขององค์กษัตริย์ ราชา ในเมื่อน้องชายมาช้า ให้องค์ราชา เฉียวชุน
น้องต้องหมดสิทธิ์ ผิดคำสั่ง ยอมชีเป็นสาง ดับสิ้น เมื่อจอมกษัตริย์ ตัดสิน ฝันน้องให้สิ้นดับสูญ
อภัยเถิดเรา เจ้าน้องรัก เจ้าทำผิดรัก รบรู้ คำดำริ สิก็รู้ จะวิ่งผิดรู้ หมดรุ่น จำเป็นไม่รัก พี่จะทำร้าย หน้าที่โหดร้าย ทารุณ
อินทา ทำไมพระองค์ต้องให้พี่ฆ่าฉันด้วย
และสำหรับช่วงนี้
ทำไมฉันต้องตายด้วยมือพี่ด้วย
จะให้พี่น้องชมบทบาทนะครับการไร่รำ จากเพลงดอกดินรุกท่าเรือนะครับ รับบทเป็นรามินครับเปลี่ยนกับเพลง น้องตัวนะครับ เนี่ยครับศิลปินของเราเยอะ แต่ ตัวแสดงในท้องเรื่องน้อยครับพี่น้องก็ให้สลับสับเปลี่ยนกันไป อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้หนึ่งคืนครับศรรามน้ำเพชร ยังทำการแสดงอยู่ณเวทีตรงนี้ ขอบคุณเจ้าภาพครับเฮียสาธิตหรือว่าคุณสาธิตพงพรสกุลครับและครอบครัว หรือว่าห้างสาธิตกลการ พร้อมด้วยคุณสมบัติซอสมศรีนะครับพงสวัสดิ์ศักดิ์ และครอบครัวนะครับ ขอให้ครอบครัวของท่านนะครับมีความสุขความเจริญขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวตำปารพรหมนะครับคุ้มครองครอบครัวของท่านบริษัทของท่านในก้าวหน้านะครับ และพี่น้องที่อยู่ ในบริเวณนี้นะครับโดยเฉพาะ พี่น้องชาวตรอกวิสูตร ตรอกเฟื่องทองครับพร้อมด้วยบริเวณใกล้เคียง
พี่
ขอให้บุญบารมีของท่านคุ้มครองนะครับ ดูที่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ครับเมื่อเป็นคำสั่งของพระองค์เดมังยี
พี่มินทา พี่มินทา
และแล้วดาบที่หนึ่ง
พี่
เราวิ่ง ตามตำราเขาเคยมีไว้ว่าไม่มีพี่ที่ไหนแล้วครับ
พี่
ที่จะฆ่าน้องได้มีแต่น้องเนี่ยจะฆ่าพี่ได้ครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ
พี่ใจ ไม่ ทำไม่ได้ เลยปล่อยน้องชาย ของฉัน
ทำไมพี่ไม่ฆ่าฉัน
ความผิดนั้น รับสนอง ยอมตายแทนน้องเกื้อหนุน
พี่พิงพอ ยอมรับผิด จึงปล่อย ชีวิตน้องไว้ ก้มกราบเลิก น้ำตาไหล พี่คงไม่ไหว ว่าบุญ ถ้าบุญมี จะกลับมา ขอแทนคุณค่า พระคุณ
หลังน้ำตาครับพี่กับน้อง
ตา พี่ไม่ฆ่าฉัน พี่ต้องมีความผิด
พี่ข้าเจ้าไม่ได้แล้ว พี่ให้ชีวิตใหม่เจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าต้องรีบหนีไปให้ไกล อย่าให้ใครพบอย่าให้ใครเห็น ไปสิ รีบไป
พี่ ฉันขอบใจพี่มากถ้าฉันไม่ตายฉันจะกลับมาช่วยพี่ ฉันดีใจนะที่มีพี่เป็นพี่ฉัน แต่พี่จำอะไรไว้อย่างนะ องค์เดมังยีไม่ได้รักพวกเรา พระองค์ไม่เคยรักพวกเราเลย ฉันไปก่อนนะ เฮ้ย ลืมว่าดีใจว่าจูบทีเนี่ย
อะไร ไอ้รามิน หายหน้านี้ด้วย น้อง ยังไงมันก็น้อง แต่พระองค์ท่านในบางที ความรู้สึกคนเรามันต่างกันตรงไหน น้องฉันทำผิดเพียงครั้ง โทษอุกฤษถึงประหารชีวิต และความดีที่ฉันมินทราสร้างมา มันไม่สามารถหักล้างกันได้หรือยังไง ในเมื่อทำดีแล้วไม่ได้ดี ฉันจะไม่ขอทำอีกต่อไป พระองค์ท่านในบัญชี ในเมื่อพระองค์ท่านเป็นเกลือ ข้ามินทาขอเป็นเกลือ แล้วแม่คิดดู ถ้าเกลือจิ้มเกลือ จะเกิดอะไรขึ้น
ชมการแสดงกันต่อ ย้อนกลับมา